ชวนเที่ยวอำเภอแกลงจังหวัดระยอง พักผ่อนวันธรรมดา ช่วงเวลาปลอดโปร่ง โล่งสบาย ข้างกายด้วยสัตว์เลี้ยงคู่ใจ เตรียมสะพายกระเป๋า เข้าเช็คอิน สัมผัสความฟินได้ที่พิมธาราบีชรีสอร์ทกันนะคะ มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่สวนพฤกษศาสตร์ระยอง แหล่งท่องเที่ยวไฮไลท์ มีความน่าสนใจ เพราะเต็มไปด้วยระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์ ศูนย์กลางการเรียนรู้ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และพืชพันธุ์ไม้แห่งภาคตะวันออกกว่า 400 ชนิด ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำกับป่าเสม็ดพันปี จึงมีกิจกรรมหรรษา ชวนจูงน้องหมาน้องแมวมาผจญภัยในที่แห่งนี้ แถมเข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เที่ยวได้สนุก เปิดบริการทุกวัน อย่าลืมมาละลากันนะ มาต่อกันที่ทุ่งโปรงทอง เป็นแหล่งท่องเที่ยว unseen ริมปากน้ำประแส ผู้คนไม่จอแจ เหมาะสำหรับพาสัตว์เลี้ยงคู่ใจ ท่องสะพานไม้ที่ทอดยาวกว่า 1 กิโลเมตร เดินสังเกตธรรมชาติตอบโจทย์โหมดการพักผ่อนหย่อนใจ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เรียบง่าย แต่เต็มอิ่มไปด้วยความสุข เตรียมบุกอนุสาวรีย์สุนทรภู่ เรียนรู้ประวัติศาสตร์ครูกวีเอกของไทย สัญลักษณ์ของจังหวัดระยอง ชวนท่องเที่ยว ชมวรรณกรรม และประติมากรรมตัวละครในวรรณคดีพระอภัยมณี กิจกรรมดีๆ เข้าชมฟรี วิวสวย ถ่ายรูปแจ่ม แถมพาสัตว์เลี้ยงเดินจูงรอบพื้นที่ได้ด้วยนะ ปิดท้ายที่หาดแหลมแม่พิมพ์ เต็มอิ่มกับหาดทรายและน้ำทะเลสีใส มากมายด้วยกิจกรรมหรรษา เช่น พายเรือคายัก หรือการเล่นบานาน่าโบ๊ท เปิดโหมดตื่นเต้นเร้าใจ และเอาใจใส่ชิล เดินชมวิวธรรมชาติ สัมผัสบรรยากาศสดชื่น ครื้นเครงกระเตงเพื่อนซี้สี่ขา พาเดินเล่น กลายเป็นวันธรรมดาที่สุดแสนจะพิเศษ นอกจากนี้ยังมีร้านค้า ร้านอาหาร คอยให้บริการในระยะทางยาวกว่า 4 กิโลเมตร เล่นเสร็จก็อิ่มท้อง รับรองว่าฟิน กินเที่ยวเรียบร้อยก็ทยอยกลับที่พักสำหรับพิมธาราบีชรีสอร์ทเป็นคำตอบของคุณพ่อคุณแม่สัตว์เลี้ยงทั้งหลาย เพราะมากมายด้วยสไตล์ห้องที่รับรองเพื่อนซี้สี่ขาเข้าพักได้ ไปเริ่มกันที่ห้อง Superior สำหรับ 2-3 ท่าน บรรยากาศสบายๆ สไตล์คู่รัก ไปกันต่อที่ห้อง Family สำหรับ 4-5 ท่าน เหมาะกับครอบครัวใหญ่ กว้างขวาง อุ่นใจ และปิดท้ายที่ห้อง Family Beach สำหรับ 4-6 ท่าน เหมาะกับการสังสรรค์พร้อมครอบครัว สนุกชัวร์รับรอง ทั้งนี้ทุกห้องพักสามารถรับบริการอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์และปิ้งย่างอาหารทะเลในยามเย็นได้ด้วยนะ และสามารถเล่นกิจกรรมภายในได้เต็มที่ มีโซนสระว่ายน้ำ และมีมุมถ่ายรูปสุดโดนใจ ให้เก็บเกี่ยวความสุขทุกช่วงเวลา สุดท้ายนี้ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศที่พิมธาราบีชรีสอร์ทรับประกันความสนุกตลอดทริป ยินดีให้บริการด้วยความเต็มใจ ปลอดภัย ได้มาตรฐาน แล้วพบกันนะ